สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราลวกสะเดาเสร็จแล้วค่ะ เราจะมาทำน้ำปลาหวาน เครื่องปรุงของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีน้ำมะขามเปียก มีน้ำตาลปี๊บ มีพริกทอดที่ทอดไว้แล้ว แล้วก็หอมซอย หอมเจียวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะไม่มีกุ้งนะคะ เราจะทำเท่าที่ของที่มีแล้วหาได้ค่ะ เราตั้งกระทะแล้วนะคะ ตั้งกระทะจากน้ำมันเคี่ยวที่เหลือแล้วเราก็เทน้ำมะขามเปียกลงไป เราก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ชอบหวานเปรี้ยวค่ะ รสจะออกมาเปรี้ยวหวานแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเลยค่ะ น้ำปลาใส่ นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ถ้าเค็มแล้วแก้ยาก แต่ถ้าไม่เค็มเราเติมได้ เราสามารถเติมได้นะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อนเพื่อที่จะเคี่ยว ให้น้ำตาลกับน้ำ มะขาม เข้ากัน เกิดอาการสำลักเลย หอม หอมพริกขั่ว หอมพริกเจียว ชูรสที่ใส่ได้นะคะ ใครชอบ ฉันก็จะใส่นิดนึงค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติ แล้วก็จะกินประมาณ สองคน ให้ได้ความเหนียวสักหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถชิมรสชาติแล้วเติมได้นะคะ แต่สำหรับดิฉัน ชอบรส ออกมี สามรสนะคะ มีเปรี้ยว หวาน แล้วก็เค็มนิดหน่อย เคี่ยวไฟอ่อนประมาณนี้มันก็จะเสร็จแล้วค่ะ ความเหนียวก็จะได้แล้ว ง่ายๆค่ะวันนี้เราทำง่ายๆ เมนูบ้านๆสะเดาน้ำปลาหวาน หอมซอยเราก็จะใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ เหนียวแล้วค่ะ เหนียวแล้วค่ะ เราก็จะมาตักใส่ชามเลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะรอให้เหนียวกว่านี้ไม่ได้ ถ้าเย็นกว่านี้ยิ่งเหนียวกว่านี้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็จะตักใส่ชาม เหนียว เหนียวมากเลยค่ะ ก็เป็นแนวทางกับข้าวง่ายๆค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ของหาได้จากธรรมชาติของเรา เราทำแค่พอกินค่ะ ดูหน้าตา ดูหน้าตาน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่พริก ลงไปสักหน่อย สำหรับคนที่ชอบ กินพริก บางคนก็ไม่ชอบกินเผ็ด อย่างนี้ฉันไม่ชอบกินเผ็ดค่ะ กินเผ็ดแล้วกระเพาะไม่ดี เยอะไป หน้าตาของเราก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ มานี่ค่ะ น่ากินไหมคะท่านผู้ชม สะเดาน้ำปลาหวานของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์นะคะ กดติดตาม ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ เดือนเพ็ญ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ